ครับ ก็อยู่ที่บ้านบุราน ตำบลเมืองเสืออำเภอพยัคฆ์ จังหวัดมหาสารคามครับก็มาเยี่ยมแม่นะครับ แม่สวนคุณแม่เทืองว่าท่าน ก็แม่ผมนี่แหละคุณแม่เทืองก็ได้ แล้วก็ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ มีการปลูก ต้นหกม่วงครับโอ้ หกม่วงก็ดกดีอยู่ ครับ ก็พอได้ครับ
มะเขือยาว
นี่ก็พี่สาวครับ พี่สาวผมเอง
จ้ามะเขือยาว
บักเขือยาวก็มีป่ะ
นี่เด้
โอ้
จ้า
เออครับ เอา ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ชมสวนไปเรื่อยๆ อยู่ในสวนมีอย่างเนี้ย ขอบคุณครับเข่ามาแล้วหนึ่งคน <laughs> ครับเดี๋ยวสามแล้วครับขอบคุณครับ อันนี้มีเลี้ยงหมามาหลุดโอ้ มันให้ขนาดเลย มาหลุดให้ หลาย เด้อครับ ฮะ อะไรนะ อันนี้ก็มีการปลูกโอ้บักสีดา ก็ดินบ่ค่อยดีปานใดเนาะครับ ปลูกบักสีดาปลูกหยังไปตามธรรมชาติเลยครับ ของชีวิต บ้านนอกเขาเนาะครับ เอา ดูกันไปครับ ปลูกของไว้ครับ ครับ ปลูกของไว้ครับ ท่านผู้ชมก็ดูเอาเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็ มีเลขให้ครับ มีแน่นอน อาจารย์กวยครับ อาจารย์กวยก็บ่ธรรมดาเด้ ครับ พี่น้อง เดี๋ยว ปล่อยเลขอาจารย์กวยอย่างเดียวงวดนี้ นะครับ อย่างละสองหางแค่นั้นเอง ง่ายๆครับ ปล่อยเลขอาจารย์กวย นะครับเดี๋ยว สำหรับตัวเลขของอาจารย์กวยบ่ผู้ใดอยากได้ บางหันเข่า42ตรงๆนะครับ แต่ว่าบน ล่างเป็นบนครับ อันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจสำหรับผู้บ่ถืออาจารย์กวยเนาะ เอาอาจารย์เดียว ครับ ดังๆไปเลยแต่บ่ถือก็คือบ่ถือเนาะครับเนาะ ผมก็ให้ตัวเลขของอาจารย์กวยก็แล้วกัน ครับอันนี้พี่น้อง ครับอันนี้เก็บบักม่วงบักหยางมาได้หลายๆบ่แม่เอ้า
ค่ะ มะละกอ
บักเขือม่วง
มะเขือม่วงค่ะ
โอ้ เอาไปขายตลาดได้เลยเด้อนี่
เออได้อยู่แต่ว่าเป็น
เขามา7คนแล้วครับขอบคุณครับ สำหรับตัวเลขของอาจารย์กวยนะครับของผมที่หามาได้เนาะ ผมเน้นเลยนะครับ ผมเน้นบนเน้นล่างไปเลย65กับ60บนครับ65กับ60บน เนาะครับ65กับ60บนครับ แล้วก็63 57ล่างครับ ครับอันนี้ก็ช่วยเบิ่งเลยก็ได้ นี่ อาจารย์โกย เอาแล้วอาจารย์โกยนะครับ 65 60 63 57แต่อย่าชะล่าใจเด้อครับ บนบวกล่างไปเลย เมื่อกี้ก็พลาดไป แต่ไม่ต้องกลับครับเลขอะ เลขอาจารย์กวยไม่ต้องกลับ แต่มงคลโชคก็ฝันเห็น36แต่มันก็เป็นอันนี้63เนาะ ว่า36ล่างว่าซั่น งวด58มงคลโชคก็ฝันว่าได้ล่าง อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับถ้าผู้ใดชอบก็ จัด นำได้เลยครับ ก็อยู่ในสวนนี่ก็มีการเลี้ยงไก่ครับ ไก่พันไข่ เดี๋ยวจังน้อยสิพาไปตกเบ็ด มีสระน้ำมี ทุกอย่างเลยครับ อยู่นี่นะ เป็นสวนผสมบอกง่ายๆแต่บ่เฮ็ดหลายเด้ เฮ็ดน้อยๆครับ นี่ไก่พันไข่ครับ หลังข้างก่อยๆอยู่ เลี้ยงรวมกันเลยครับ พี่น้อง ถ้าไผอันอยากเลี้ยงกินไข่ซื้อนะ ครับ นี่เลี้ยง20ตัว ไข่วันละ15ฟองครับ ก็สองมือ แต่เหลือก็เอาไปขายครับ เหลือเอาไปขายได้ครับ สองมือแผงหนึ่ง แผงหนึ่งก็ขายแค่100เดียวครับ บ่แพง ครับ นี่นะครับ เลี้ยงแค่20ตัว ครับ แล้วก็มี อันนี้บัวบกครับปลูกไว้ บัวบกปลูกไว้ครับ พี่น้อง ไปชมต่อครับ ชมต่อนะครับ นี่ก็มี ปลูกฮวงไว้ บะเขียบกระปลูกครับพี่น้อง แต่บะเขียบอยู่นี่นะปลูกแล้วมันจะ ดูดีมากเลยครับ บะเขียบ น้อยนาแล้วครับเอิญ นี่เป็นหน่วยแล้ว ปลูกไว้อย่างที่แหละครับ ดูแล้วนิดน้อยครับ นี่น้อยนา ใกล้ใกล้แล้วนี่ใกล้ ใกล้แล้วครับบักน้อยนะตัวนี้ ครับ นะครับน้อยนา บักเขียบบักเขียบบ้านเฮาอยู่แล้ว ใบมันนะครับไปใส่ต้มไก่สุดแซ่บครับซ้ำซ่าครับ ซ้ำซ่า บอกให้แค่นี้ แล้วบักเขียบเอา นี่ก็บักเขียบเป็นหน่วยหลายหลาย เพิ่งน้อย โอ้เขาย้ายเพิ่นปลูกไว้หลายอยู่เว้ย ว่าเป็นสวนเลย เป็นสวนเยอะเลยครับ ผู้ใดชอบน้อยหน่า บักเขียบครับ เขียบบ้านเฮานี่แหละ มุดไปก่อน นะครับก็ปลูกไว้อย่างที่ละ ตามภาษา ชาวบ้านเนาะครับโอ้เป็นหน่วยหลายแล้วอีกจัก2 อาทิตย์ก็สิ เก็บไปบ่มได้ตัวนี้ ครับ นี่ก็มงคลโชคก็มีสระปลาเนาะครับ สระปลาดิ เดี๋ยวเจียอาหารก่อน นี่เจียอาหารไว้ สระปลาครับ เจียอาหารโอ้ปลา ปลาหลายตัวนี่ บ่ได้มาจากเตียครับ นี่เลี้ยงไว้เดี๋ยวมันแพร่เองครับเลี้ยงไว้แต่กินเด้อครับนี่ นี่ปลานิล เบิ่งเอารวดพี่น้อง ปลามีตัวใหญ่บาทตอนนี้ นี่ครับเลี้ยงไว้เดี๋ยวก็ผมสิซิดให้เบิ่ง จักหน่อยซิด บ่ต้องให้หลายดอกเดี๋ยวจักหน่อยเฮาซิดเพราะว่ามัน
<chuckles>
ได้ขึ้น
แม่นๆ
เดี๋ยวมันสิบ่หิว
แม่น
เนาะ
เอาให้ปลาน้อยไป
โอ้บ่แม่นธรรมดาเด้อครับนี่ เลี้ยงไว้ครับมันแพร่เองเด้นี่ ปลาสวายมีบ่
บ่มีแต่ปลานิลกับปลา
บ่มีโอ้
ปลานิลกับปลาตะเพียน ลูกกำลังออกลูกหลายแพ
ครับนี่ก็เลี้ยงไว้แต่กินนะครับยามนั้นก็ซีดกินครับบ่ยาก อาหารการกินบ้านเฮานี่สบาย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้เอาไว้กินไข่ครับ นี่โอ้ตัวใหญ่เหรอตัวนี้
อืมนี่อะไร
เห็นบ่ครับเห็นบ่ครับพี่น้อง
อะไร
อันนี้คือวิถีชีวิตตามธรรมชาติครับ มาเยี่ยมแม่ทางหนึ่งก็มาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ดู บางที่คนเบื่อเมืองกรุงเนาะ ก็ใส่ชีวิตจังซี่ครับสบายสบายใจ อายุบั้นปลายชีวิตแล้วก็ ให้มีความสบายใจ โอ้ลูกมันเต็มเลยเนาะ
กำลังสิแพร่
เอาลูกมันไปปล่อยปุ่นแนวอย่างนี้
ได้จับได้ก็ดีนะ
อัดถ้าอัดอันนั้นไว้สิได้เนาะ
อืมได้
อัดอันไปต้องให้เขาอัดให้
อัดอัดไออัดอัด
อัดไอ้
อัดอากาศอะ
อัดอากาศ
ออกซิเจน
ครับ
จับได้ก็ดีแล้วเอาแหติ
บ่แล้ว บ่ต้องละ สะดุ้งอย่างเดียว
อืม
ครับ นี่คือบรรยากาศ บ้านทุ่งเด้อครับ
อืมก็ปลูก
ครับ
ไอ้บักเขียบบักเขียบฟังบักเขียบบักเขียบกำลังสิใหญ่
นี่บรรยากาศรอบๆผักเขียบ ครับก็ปลูกไว้อย่างที่แหละครับเดี๋ยวปีหน้าก็ได้กินหมดละอยู่ในนี่นะครับเอาดูธรรมชาติไปแล้วเนาะ ครับอย่าลืมนะครับเลขของอาจารย์โกย ผมให้อาจารย์โกยเนาะ อาจารย์โกยด้วยครับ6560บนครับ63 57ล่างครับแต่ว่าอย่าชะล่าใจครับงวดเมื่อกี้พลาดไปครับ42ไปออกบนครับ งวดก่อนก็ถือทั้งบนทั้งล่าง เลี้ยงมา3งวดแล้วครับ90งวดไม่เคยพลาดกลับเป็น93งวดแล้ว ตอนนี้นะ ที่ผมได้ยินกิตติศัพท์นะครับก็ลองเบิ่งครับท่านผู้ชม เอาแค่นี้แหละไม่ต้องเรียนหลายหางดอก ไม่ต้องหลายอาจารย์ครับ ถ้านับถืออาจารย์ใดก็ดู ตามอาจารย์ครับเป็น เพิ่นก็สิมีของดีของเพิ่นละแหม ครับ เนาะ เอาสั้นครับ ถ้าอาจารย์โกยบ่แม่นเขาก็เปลี่ยนสำนักอื่นก็ได้ไปดูสำนักอื่นครับ แล้วแต่ ท่านผู้ชมแล้วครับเนาะ โอ้ยฮ้อนแดด ฮ้อนแดดครับฮ้อนแดดโอ้ย ครับ อันนี้ก็ มาอยู่เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวพี่น้องโอ้ยฮ้อนจังเลย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ครับพี่น้อง เดี๋ยวพักก่อนนะครับ
บักนาวบักนาว
อันนี้เดี๋ยว
นะตุ้ย
น้องก็สิเดินทางกลับอุดรแล้ว
ไปเบิ่งต้นบักนาวจะเข้า
มื้อนี้ก็มากับน้องใส่บักนาวหน่วยหลายติ
โอ้ย พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะย่างไปอยู่ไอ้นั่นเพิ่นเบิ่งจักหน้อยกับต้นอัน
ปาดโอ้ได้ อย่าลืมนะครับครับผมโอ้บักเลียนป้า
ลิ้นฟ้าลิ้นฟ้า
เดี๋ยวไปเบิ่งต้นบักนาวนะครับ
น้ากับบักลิ้นฟ้ากับบักไอ้บักเขือพวง
ว่ามัน หน่วยหลายปานใด
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ปาดมันมีแต่หน่วยตัวนี่
นี่ไป
บักนาวมีแต่หน่วยอยู่น้อง
ลิ้นฟ้ากำลังเป็นดอกออกเป็นช่อเลยได้นั่น
อันนี้ ต้นบัวบกเตี้ย
อันนี้ใบบัวบก
โอ้ เต็มเลย
ค่ะพุ่นเห็นบ่
บักนาวคักบ่ครับบักนาวปลูกไว้
งามงาม
คักวะบักนาว
พุ่นต้นบักลิ้นฟ้าอยู่
ไม่ใช่ธรรมดาเด้ครับ กินเมิดปี บักเลียนฟ้าก็โอเคไปกินกับลาบเด้อพี่น้อง อันนี้บักนาวปลูกไว้ เดี๋ยวค่อยสิขยายมันตอนมัน เนาะพี่น้องคักวะ
หลายอยู่อยู่หลังบ้านก็มี
พี่น้องคักวะ
แต่ว่าเฮาปลูก
เบิ่งแน่เป็นปุ่มเป็นพวงอยู่ หน่วยก็สิหอมอยู่มั้ง
หอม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 
ปาดโถ โอ้ยเก็บไปขายได้เลยเด้เนี่ย คือบ่ไปขายเนี่ย
มะเขือพวงนี่ก็มีโอ้
หน่วยละจักบาท
ตัวละ5 บาทพุ่นน่ะ
นั่นแล้วบักนาวแม่นนี่แม่ หน่วยมันตึงแล้วเอาไปเลยเยอะแยะอันนี้
เขาบอกให้แย่เอาไปอยู่
เก็บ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 
ถ้ามีเวลาก็ยากกับคุณยายแล้วก็คุณยายเจ้าของสวนนี่ป่วย
มื อนี่ละเก็บอ่ะ ครับ เก็บเลยเก็บเลยปานคือดวกแท้
สวนป่วยก็เลยต้องไปดูแลอันเจ้าของสวนก่อน
นี่บักเลียนฟ้าก็ปลูกไว้สองต้นโอ้ยอด
สาม สามสาม
สามเด้
มีฟ้ามันก็น่ะแซ่บ
โอ้บักเลียนฟ้า
ได้ขาย
<coughs> ขอโทษครับ
ปีนี้ได้ขายแค่
เลียนฟ้ากำลัง
ปีที่แล้วแจกคนกินปีนี้ขาย
เกิดดอกครับ โอ้สองสามต้นโอ้สามต้นต้นนี่ เอาดีอยู่ดีอยู่
แบบพอเพียงแบบพอเพียง
เฮ็ดรถ ผักขาก็มีครับ ผักขาก็มี เอาแบบสั้นๆ
ขาผักอีลำ
ผักขาก็ต้นสูงโพด
ขาผักอีลำต้นยานางมันน่ะเนาะ
โอ้อย่านางก็เฮ็ดไว้เด้อ ถ้าผู้ใดบ่มีอาชีพก็ปั้นน้ำยานางขายครับถุงละ10 บาท
แม่ขวดละ20 บาทน่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้ผมก็ปั้นยานางขายได้เดี๋ยวนี้
นี่
อยู่หั่นน่ะ ผมมีคนสั่งผมก็เฮ็ด
ขวดขายเจ้าขายขวดเท่าไรขวดน้อย
เออ ผมขาย6 ขีด 10 บาท โอ้ยได้ตั้งหลาย
กิโลละ20
เออ แมนโลหนึ่งผมขาย20 บาทอยู่หั่น เฮ็ดทุกสุแนว อันนี้บักฮุ่งเกิดหน่วยเดียวนึงครับ มงคลโชคเฮ็ดเด้ เฮ็ดสู่แนวเด้มงคลโชคบ่ธรรมดาเด้ ก็สั่นต้องเอาชีวิตให้รอดครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นมันดีอยู่ซื่อๆมันดี บ่ค่อยดีตัวปาดยานาง นี่ครับ ถ้าเฮา ปลูกยานางนะครับ ขยายไปเลยครับ ปั้นน้ำยานางขาย รวยครับ ถ้าเฮ็ดได้นะ บ่แม่นว่าผม เว้าเล่น เฮาก็เฮ็ดหลักไว้จังซี่แหละครับ เราก็ก้นเอาตอข้างล่างมันมีหากจักหน่อยเด้อครับ แล้วก็ขยายไปเรื่อยครับ ปักหลักปักเปียวครับ แค่นั้นครับปลูกยานางบ่ยาก ตอนนี้ตลาดต้องการครับ คนบ่ค่อยเฮ็ดดอก บางทีมองว่าเป็นชั้นต่ำครับ ว่าโอ้ยกูมาถึงขนาดนี้แล้วกูบ่เฮ็ด เฮ็ดหยังก็คือกันครับ เฮ็ดหยังก็เพื่อเงินคือกันครับ เป็นกรรมกรเป็นหยังก็ไปดูถูกเขาบ่ได้ครับ เป็นจั่งซั้น ครับ ว่าทุกคนก็หาเงิน หาเงินคือกัน บางคนก็หาเงินจนน่าเกลียดครับพี่น้อง บางทีนะ พอได้เปรียบก็เอาปล่อยเงินกู้จังซี้ อันนี้เฮาก็เฮ็ดหัวสวนเฮาก็เฮ็ดอาชีพสุจริตเนาะ เอาซั่นครับพี่น้อง โอ้บักนาวคือคักแต่ใส่มีอีกว่าต้นบักนาวใส่ก่อน
ทางบ้านบุเดทางโคสา
มันเป็นหน่วยหลายปานนี้บ่
บ่หลายปานใดก็มี
โอ้
อยู่กับงามอยู่งามอยู่โอเค
อะ เอาหน่วยนี่มันคืองามแท้
โอ้ต้นนี้บักคักเนาะเย้ใส่เย้เอา
ปาด ว่าปุ๋ยหมักบ่
หยังถูบ่
ปุ๋ยหยัง
เย้เอาอันผงชูรสผสมอัน
โอ้บ่มีหน่วยเสียเลย
<laughs> บ่
เอาผงชูรสผสมหยังเอาสูตรมัน
อ่ะ ผงชูรสผสมน้ำเขาธรรมดาน้ำซาวเขานี่ล่ะคนๆเออ
แค่นี้ แค่นี้
ผงชูรสผสมน้ำซาวเขาคนๆแล้วก็มาเทเพราะว่าเขากินข้าวทุกมื้อเนาะน้ำซาวเขาเนาะเออ
โอ้ เออ ครับครับครับอย่าทิ้งเด้อพี่น้อง
เขานั่นล่ะ เฮ็ดเองน้ำซาวเขาเทลงดินก็ได้
ใส่ผงชูรสน้ำตาลนิดหน่อยก็ได้น้ำตาลน้อยหนึ่งผงชูรสหน่อยหนึ่งก็คือกันกับที่เฮาเฮ็ดกินอาหารแหละครับ
จ้า แม่เขาก็อยากกิน
เหมือนกันเหมือนกัน คนกินจังได พืชก็กินจังซั่นครับ ถ้าบ่แซ่บมันก็บ่กินเด้ มันเป็นจังซั่นครับ แม่น ครับ เอา เอาจั่งซั่นละ เอาบักม่วงกำลังแตกยอด งวดหน้าเอาแย่ไข่มดแดงกินไปหยังเนี่ย มีบ่ หางมันโอ้ย หางใหม่ทันได้เป็น มันมีหางหลายบ่ มีหลายปานใดแย่รถแล้ว โอ้ย มาลดมาลด โอ้หางมดแดง ครับพี่น้อง ก็นี้ละ โอ้เฮ็ดห่านไว้จังซี่เนี่ยเอามาลาจีนมาลงคือสิคักกว่านี่ เนี่ยเอาลงข้างนี่ อ๋อ บุกบอบมันเฮ็ดง่าย ครับพี่น้องเนาะ นี่ครับสวนของคุณยายครับ ซึ่งเป็นแม่ผมนี่แหละคุณยาย ผักขากับวัวรั่วอยู่โอ้ย แกงหน่อไม้เด้อเนาะ แกงหน่อไม้ใส่ ผักขา ครับ อย่านาง แค่นั้นบ่ต้องใส่เนื้อบ่ต้องใส่หยังครับ เราผักอีตูแค่นั้นครับ เราเติมน้ำปลาร้าครับ ผงชูรสแหน่นิดหน่อยครับแค่นั้นครับ เรียบร้อยเลยครับ ปาดโอ้งามงามงาม ครับพี่น้อง โอ้เอา ชมสวนนิดหน่อยครับเดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปตกปลา ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวจักหน่อยก็สิพาไปตกปลา ครับ พี่น้องก็บ่ต้องห่วงดอก ถ้าไปบ่มีอาชีพเฮ็ดก็ลองเฮ็ดตามนี้มั้ง บ่เสียหายดอกเนาะ ครับ อาชีพทำสวน ครับพี่น้องเอา อย่าลืมตัวเลขด้วยครับ สำหรับอาจารย์กวยมงคลโชค89ก็ ปล่อยให้ตามนี้แหละผู้ใดเบิ่งก็โชคดีครับ ถ้าไปบ่เบิ่งก็ซอยบ่ได้เนาะ ก็มี65กับ60ครับบน65 60บน เราก็63 57ล่างครับอาจารย์กวยเน้นแค่นี้ครับ เน้นแค่นี้ นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าอย่าชะล่าใจบ่ต้องกลับครับ แต่ว่าอย่าชะล่าใจเด้ อย่าชะล่าใจนะครับ การบนล่างไว้เลยชัวร์แค่สีหางครับโอเคครับเอา น้องก็สิกลับอุดรก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะตามไปมื้อนบ่เนี่ย ครับเอา ตามนี้ครับจบการได้ทอดก่อน เดี๋ยวไปส่งพี่น้องกัน ขอบคุณหลายๆเด้อครับเดี๋ยวจังหน่อยสิพาไปซีดเบ็ด เดี๋ยวค่อยถ่ายทอดอีกเนาะครับขอบคุณครับ